เรื่องของคุณวุ่นวายอยู่ในหัวของเขา มาดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงคิดแต่เรื่องของคุณนะคะ ทำไมเรื่องของคุณถึงไป ทำให้เขา คิดเยอะคิดมากนะคะ มาดูกันพี่หมอสับไพ่ไว้แล้วตะกี้นะคะ คุณมีเรื่องปิดบังเขาหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ เหมือนคุณกำลังรู้ความลับอะไรเขาสักอย่าง กำลังจะไปล้วงความลับเขาประมาณนี้นะคะ หรือว่า อ่ะเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดให้หมดก่อนเนาะ ทำไมเรื่องของคุณถึงไปวุ่นวายอยู่ในหัวของเขานะคะ อืม คุณมีอิทธิพลต่อใจของเขามากๆเลยนะ คนคนนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันว่าทำไม เรื่องของคุณถึงไปวุ่นวายอยู่ในหัวของเขา คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สวยหรือว่าหล่อ เป็นคนที่มีความโดดเด่น ในสายงานของคุณนะคะ คือ บางคนอาจจะกำลังโดดเด่นอยู่ในโลกออนไลน์ เดี๋ยวพี่หมอขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ บางคนกำลังโดดเด่นอยู่ในโลกออนไลน์เนาะในช่วงเวลานี้นะคะ คุณ คุณมีแสง อยู่ในตัว ใครๆก็เข้าหา ใครๆก็อยากรู้จัก แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คนข้างนอกมองคุณคือเป็นคนที่ น่ารัก ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดีอ่ะ มีเสน่ห์ ประมาณนี้เลยค่ะ เขาห่วงคุณนะ เขาบอกว่า เขาไม่อยากให้ใครรู้จักคุณเลย ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณเลยจริงๆ ถ้าคุณ เป็นคนที่อยู่ในโลกออนไลน์กำลังโดดเด่นอยู่ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ คือมีเพจมีอะไรเนี่ย เขาแอบส่องชีวิตของคุณจริงๆนะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากรู้ว่ามีใครเข้ามายุ่งกับคุณไหม แต่ละโพสต์แต่ละคลิปของคุณ คุณถูกตรวจสอบหมดแล้วนะคะ โดยเขา คนที่คุณรักนะ พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ เขาคนนี้คือพยายามที่จะติดตามคุณอยู่ตลอดเวลาจริงๆ และเขาก็รักคุณมาก เป็นห่วงคุณมาก คุณคือความรักของเขา คุณคือคนที่เขาต้องการใช้ชีวิตอยู่ด้วยเลยนะ คนคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาอาจจะ ไม่ได้โดดเด่นเหมือนคุณ เขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนคุณ เขาอาจจะให้ความรักคุณแบบ ไม่ได้เต็มที่ หรือว่า การเงินการงานของเขาอาจจะไม่ได้ ดีเท่าเท่าคุณน่ะ คือเขารู้สึกว่ากำลังกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคุณอยู่ เขาก็เลยกลัวว่า คุณจะเจอคนที่ดีกว่านะคะ คนคนนี้นะ พี่หมอเห็นความหวงความหึงของเขาเห็นไหม กลัว กลัวจริงๆ เรื่องของคุณอยู่ในหัวของเขาจริงๆในช่วงเวลานี้ เขาอยากให้คุณชัดเจนเลยนะ ถ้าคุณยังไม่มีความชัดเจนกับเขา คือกลัวกระทบกับงานหรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยสถานะของคุณกับเขาเนี่ย ชัดเจนได้ไหม บอกคนอื่นไปเลยได้ไหม ว่าเขาเป็นใคร ประมาณนี้เลยค่ะ ในหัวของเขาที่เกี่ยวกับคุณนะนะ เขาอยากให้คุณชัดเจนกับเขา แล้วก็ อยากให้คุณแบบ เอาใจใส่เขาบ้าง ไม่ใช่อยู่แต่ในโลกออนไลน์ประมาณนี้นะคะ เรื่องของคุณวุ่นวายจริงๆอยู่ในหัวของเขาตอนนี้ พี่หมอเห็นแบบนั้น คิดเยอะคิดมาก ยิ่งส่อง ยิ่งคิด ยิ่งอยากรู้ มีใคร ทักไหม มีใครถามอะไรไหม มีคนคุยกับคุณไหม ประมาณนี้นะคะ พยายามหาล้วงหาความลับคุณอยู่ แต่บางครั้งก็ ทำใจแหละ ว่านี่คืองานนะคะ เพราะว่าเขารักคุณนั่นแหละค่ะ เรื่องของคุณถึงไปอยู่ในหัวของเขา